ชุบสวัสดีครับวันนี้พบผมโก้อีกแล้วนะครับมากับ Li-Ning นะครับที่รอคอยหลังจากป้ายยาเพื่อนๆไปแล้วนะครับก็ ผมเองก็ไม่พลาดเช่นกันนะครับกับเจ้า Li-Ning เนี่ยเพราะว่าผมใช้มา2รุ่นละคือ3 Elite กับ 4 Challenger นะในตระกูล feidian ซึ่งผมประทับใจทั้ง2รุ่นนะครับก็เลยเป็นที่มาของเจ้าตัวนี้นะครับซึ่งปกติราคามันแพงมากคู่หนึ่งก็ 7-8 พันนะครับแต่ว่านี่ลดราคาลงเหลือเพียงแค่ 3,600 บาทก็เลย ต้องจัดนะครับกับเจ้า Li-Ning อุ้ยเขาทำกล่องพอดีเป๊ะเลย พอดีเป๊ะจนเอาออกยาก เฮ้ยเอาออกยากจริงๆด้วย อึ๊บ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  Feidian 4 Elite นะครับนี่ Feidian 4 Elite Anything is possible ทุกอย่างเป็นไปได้นะครับ ดู กล่องงานดีพรีเมียมนะครับ Professional Running 11 US นะครับ 45 หู ดูสีดูสีดูสี เข้าใจได้ยังทำไมผมถึงซื้อมันนะ ไม่ใช่อะไรเลยสีล้วนๆนะครับงานเนี้ย โอ้โหแสบมากแสบมาก โฟมไม่ใช่โฟมนุ่มนะโฟมออกแน่นเลยนะครับ แต่สีนี่คือแสบมาก ถ้าตามสเปคของตัวรุ่น3อะหน้าผ้าเขาก็เป็น Bloom Fiber ซึ่ง Bloom Fiber เนี่ยมันคือวัสดุ P-Back ที่เอามาขึ้นรูปซึ่งผมว่าตัวนี้ก็น่าจะคล้ายๆกันแต่ว่ามันต่างกับตัว3คือมันจะไม่ได้มี overlay รอบตัวเลยนะครับแล้วก็ upper นี่คือโปร่งโล่งมากเป็น แบบชิ้นเดียวนะครับเป็นอย่างนี้เลยสมราคามากๆกับราคาเต็มที่คู่หนึ่งก็ เฉียดหมื่นเหมือนกันนะคู่นี้รุ่นนี้นะครับอ่ะน้ำหนักที่ไซส์ 11.45 นะครับ ถ้าความยาวมาตรฐานคือ290นะครับ ความยาวรองเท้าจีนระบุไว้285ไม่จริงนะครับไอ้ตรงสันนูนๆนะของ Elite รุ่นเดิมยังมีอยู่เหมือนเดิมนะครับตรงนี้ไม่แน่ใจในกล้องเห็นไหมคือจะมีสัน นูนเหมือนเดิมแต่ว่าความรุนแรงจากรุ่นเดิมอ่ะมันจะหายน้อยลงไปนิดนึงแต่ก็ยังมีอยู่นะครับน้ำหนักของไซส์นี้อยู่ที่ 236.8 กรัมเดี๋ยวผมขอไปจิบรุ่น3มา ผมแอบรู้สึกว่ารุ่น3เหมือนจะเบากว่าหรือเปล่านะครับ นี่อันนี้รุ่น3นะ3 Elite นะครับ อ๋อรุ่น 4 เบากว่าแต่ทำไมถือด้วยมือรู้สึกหนักกว่า รุ่น 3 นะครับ 240 รุ่น 4 236 กรัมนะครับ แต่ดูความหนาของเนื้อโฟมอาจจะเห็นเลยว่าด้านหน้ามันหนาขึ้นนะ แบบรู้สึกได้เลยเห็นชัดเลยว่าหนาขึ้น แล้วก็ตัว character เนี่ยที่เป็นมุมสันนูนตรงเนี้ยนะครับ ยังคงอยู่เหมือนเดิมกับตระกูล Elite นะครับ สวยงาม ไอ้ตรงข้างๆเนี้ยมีปีกคาร์บอนแลบออกมาด้วยนะ แต่เป็นด้านนอกนะครับ ไม่ได้เป็นด้านใน ดังนั้นเรื่องความมั่นคงไม่น่าจะเป็นการเสริมสักเท่าไหร่ แล้วก็ตัวเนื้อโฟมเนี่ยก็มีการคว้านนะในส่วนนี้ เอาโซ GCU Ground Control Unit นะครับ เนื้อยางอ่ะมันดูเหมือนบางลงนะ แล้วก็มีการเจาะไปไล่เบาขึ้นนะครับ น่าจะ มีความทนทานเหมือนเดิมและยึดเกาะดีตามสไตล์ Li-Ning นะ นี่คือรองเท้าระดับท็อปเลยนะครับ นี่ สูงกว่านี้ก็จะเป็นตัว 4 Ultra ซึ่งคู่นึงก็10,000 กว่าบาทนะครับ แต่นี่ก็ถือว่าจัดจ้านแล้วล่ะ คือถ้าเทียบกันก็มันก็คือรองเท้าเกรด Next Percent แล้วอ่ะ มันก็คือรองเท้าแข่งขันในระยะ มาราธอนนะครับ ผมขอลอง สวมใส่ดูสักหน่อยว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ ไอตัว 3 Elite เนี่ยเป็นรองเท้าที่ผมชอบใส่ลงคอร์ดมากเลยนะ เพราะว่ามันมีความแบบ มันไม่รออ่ะ มันลงแล้วมันตบแล้วไปเลย นี่ upper มีชิ้นเดียวเหมือนกันนะ แต่ผมรู้สึกว่าเนื้อผ้าของตัวรุ่น 4 จะมีความแข็งกว่าตัวรุ่น 3 นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ overlay เหมือนรุ่น 3 จะไม่มีละนะครับ โอเค ไซส์สามารถใส่ไซส์เดิมกับตัว 3 ได้นะครับ รองเท้าหน้ากว้างนะ หน้ากว้างเพดานสูงนะครับ ความยาวถือว่า ผมว่าปกติไม่ได้ยาวมากนะ แต่หน้ากว้างและเพดานสูงนะครับ อาจจะ โอ้สวมใส่แบบพอดีอะสบายเลยนะ หน้าเท้าแบบกระดิกได้อะผมว่าใส่สบายกว่าตัว 3 นิดนึงด้วยซ้ำนะ รูร้อย liner loop ไม่มีนะ แต่ว่าเป็นรองเท้าแบบทรง ชิ้นเดียวอย่างเงี้ยไม่จะรูไอ liner loop ผมว่าไม่จำเป็นแล้วล่ะนี่อ่ะนี่คือสวมแล้ว มันมี feel ที่ต่างไปแล้วนะครับ จากตัว ต่างไปจากตัว 3 นะ คือตัว 3อ่ะมันจะหน้าหักฟึกไอ้นี่ผมว่ามันมีความรู้สึกกลิ้งมากกว่า มันจะมีความกลิ้งมากกว่าตัว 3 นะ มันจะแต่มุมองศาการหักอ่ะมันจะจึ๊กเหมือนกัน แต่อันเนี้ยมันจะไม่ได้หักชันเยอะเท่าตัว 3 ละ มันจะหักคล้ายๆกังฟู4หรือ Next Percent น่ะ คือแบบหักแบบกรึ๊บพร้อมส่งอ่ะ แต่จะไม่ได้รู้สึกว่าเป็นตุ่มๆนูนๆที่มันรู้สึกแปลกประหลาดมากแล้วนะครับ ไม่ใช่รองเท้านุ่มนะ ไม่ใช่รองเท้านุ่มโฟมแน่นเลย แต่ถามว่าแข็งไหมก็ไม่ ผมว่ายังไม่ได้รู้สึกขนาดนั้น แต่ว่า ก็แน่นอะแน่นแบบกดไม่ลงนะสำหรับการแบบ เดินๆอะไรเงี้ย ก็คือผมว่าน่าจะเป็นแบบเหมาะกับการทำความเร็วมากๆเลยนะ แต่ผมว่าน่าจะวิ่งในระยะที่ไกลขึ้นได้ดีกว่าตัว 3 Elite แล้วนะ 4 Elite เนี่ยโอ้ แต่ในภาพรวมสวยงามนะสมแล้วที่เป็นรองเท้าระดับท็อปๆจากเมืองจีนนะสำหรับแบรนด์ Li-Ning นะครับ นี่คู่ที่ 3 ของผมแล้ว Li-Ning แล้วก็เป็น Elite รุ่นที่ 2 ของผมนะครับ นี่ สวยงามสวยงามนะครับ เดี๋ยว เอาไปลอง test แล้วจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าเป็นยังไงกับ Li-Ning Feidian 4 Elite รุ่นนี้นะครับ ตอนนี้มันลดราคาลงแล้วนะครับจาก7-8 พันนะเหลืออยู่ 3,000 กว่าบาท เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ สามารถไปโดนกันได้ ผมบอกเลยสีสันสวยงามสดใสมากๆ สายทำความเร็ว ควรมีนะครับ Li-Ning เนี่ย แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ทำความเร็วผมว่าอาจจะไม่ต้องซื้อตัวนี้ก็ได้ตัว Elite ไปซื้อ Challenger ก็ได้ถ้าเอามาวิ่งชิวนะตัวนั้นก็สบายนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับการรีวิว เจ้านี่และรองเท้าปริศนาอีกหนึ่งคู่นะครับ ที่ผมได้ไปยืมพี่นุกมาลองนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ